สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันเสาร์เนาะ เราทำอะไรตรงนี้
ทำพอดแคสต์ครับ
เออ เราทำพอดแคสต์
ส่วนแรก
เช้าวันเสาร์อันแสนว่างของเรานะคะ
ถูก
เราก็ตั้งใจทำพอดแคสต์เนาะ ช่องเราชื่อว่าอะไร
บริษัทใหม่ใกล้ฉัน
เออ บริษัทใหม่ใกล้ฉันเนาะ เพราะเราคิดว่าจริงๆเราสองคนเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
ใช่ครับ
ก็คิดว่าในในบริษัทมันก็มีเรื่องจุยซี่เยอะเนาะ
ใช่
แล้วทุกอาทิตย์เราเราก็จะเอาเรื่องจุยซี่มาคุยกัน
เล่ากันอยู่แล้วใช่
เออ แล้วคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะ
เออเราควรจะแบ่งปันกันเออเพราะว่าเรื่องมันก็จุยซี่อยู่นะเออ่
เออให้คนอื่น ใช ก็คือถ้าเกิดว่าเอ้ยมีคนมาฟังเนอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันเผื่อจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นการ release stress อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่หรือว่าแบบบางคนสมมติว่าเอ้ยเราก็เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราอยู่คนเดียวในโลกนี้หรือเปล่าแต่จริงแล้วทุกบริษัทมีเหมือนกันหมด
เออโอเค
จริง
ได้ก็แนะนำตัวก่อนนะคะก็คือชื่อจิ๊บนะคะก็เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นพี่สาว
ใช่ชื่อ
เธอชื่ออะไร
ชื่อจอยครับ
<laughs> เออ
เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
ถูกต้องนะคะก็
แม้เราจะหน้าตาไม่เหมือนกันแต่เราก็
เฮ้ยบ้าเรามีความคล้ายอยู่เปล่า
ใช่เออเราก็เหมือนเหมือนกันแค่เราคนละสไตล์
เออโอเค อ่ะ อี พี แรกนะคะของช่องของเราบริษัทใหม่ใกล้ฉันเนาะเราจะพูดถึง เรื่องของการ เมาท์มอยเนาะเออการเมาท์มอยจริงเมาท์มอยมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพนักงานบริษัทเลยเนาะใช่ไหม
อย่า ใช่ใช่ใช่
เออคิดว่าปกปกติเมาเรื่องอะไรบ้างเฮ้ยที่เจออ่ะเออไม่คนอื่นเมาหรือว่าเราเมาอะไรเงี้ยเมาไหม
เมาส์ไม่คือเราอ่ะคืออันเนี้ยบอกก่อนนะมันจะมีบทอยู่สองอย่างคือผู้เมาส์กับผู้ฟัง
เออ ผู้ฟังเออ
แล้วมันจะมีนกนกต่อ
เออ
จะส่งต่ออะไรอย่างงี้เออแต่เนี่ยแต่เนี้ยจะอยู่ในแบบกรณีแบบผู้ฟังคือเราเราอาจจะไม่ชอบแบบ
เออ เออ อ๋อเป็นเป็นผู้ฟังเป็นหลัก
เออผู้ฟังเป็นหลักคือไม่เราอย่าเรียกผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมจริงมันคือ data analyze
<laughs> เราเป็น Data Analysis
เราเป็น data analyze เพราะเราเราฟังเราฟังเก็บข้อมูลไงว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างงี้
เออ จริงๆเราเป็นได้หลายโรเนอะในการ
ใช่ใช่ใช่
ในพอเราผ่านไปใน situation ของการเมาเนอะเราก็จะเป็นได้หลายโรในการเมานะคะ
ใช่ใช่ ถูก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 
แล้วมีเรื่องอะไรบ้าง
มันมันดับอ่ะมีอะไรบ้าง
ที่เราได้ยิน
เอ้ยยังได้อยู่เหรอโอเค
มีเรื่องอะไรบ้างเออ
ก็ปกติอะปกติก็จะเป็นเรื่องแบบหัวหน้าเรื่องแบบ มันต้องมีเรื่องอะไรบ้างวะ
ก็แล้วแต่อย่างอย่างเช่นฉันใช่ไหม
เออ
อ่ะหัวหน้ามันก็ต้องมีเนาะ
เออมันต้องมี
แล้วก็ที่บ่อยๆก็คือแบบ การทำงานกับ cross functional เออ
เออใช่ใช่
cross functional เป็นศัพท์ของพนักงานบริษัทเนาะการทำงานร่วมกันกับแผนกอื่นๆหรือเรื่องที่แบบ
เออ
juicy อ่ะเฮ้ยมีคนลาออก
เรื่องเรื่องส่วนตัวคนอื่น
เอ้ยไม่เฮ้ยมีมีคนลาออกหรือ เราได้ยินว่ามี conflict เอ
ถูกถูกถูก
อ conflict
เรื่องแซ่เรื่องแซบในห้องประชุม
เออ
มันจะมีมันจะมีมันจะมีบ้างใช่ใช่
เออใช่ไหมมันก็จะเป็นหัวข้อประมาณนี้เนาะ เออ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะมีแบบออกแนวแบบสมมติว่าสมมติว่าเราในที่ทำงานก็จะมีกลุ่มที่สนิทกันใช่ไหมถ้าสมมติว่า
เออ
ใครคนหนึ่งเรียกไปโดนแบบว่าเอ้ยยิงประชุมอะไรเงี้ยก็จะเริ่มแหละก็จะรอคนนั้นกลับมา
เออ เออ เออ
แล้วมันก็จะมีเรื่องอย่างเงี้ยแหละมันจะมีแบบ มันจะเริ่มพูดเบาๆมันจะเริ่มมานี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบหรือว่า
เออ เออ
เราสมมติบางทีนั่งทำงานใช่ปะถ้าสมมติได้ยินเสียงเก้าอี้อะเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ล้อใช่ไหมเก้าอี้เลื่อนมาใกล้ๆปุ๊บอะ
เออ
หันและเริ่มแบบมีอะไร
แต่ถ้าแต่ถ้าเรียกเสียงดังคือไม่หันนะ
เอาไม่หันไม่หันเนี่ยเนี่ยแบบ
เออเรียกเรื่องทำงานคือไม่หันนะ
โอ๊ยไม่หันแบบหูบอดแต่แบบถ้าใครกระซิบปุ๊บมันได้ยินทันทีมันจะไกลแค่ไหนนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันเป็นแบบ
เออ เออ เออมันก็เยอะเนาะเรื่องที่เมาอะแล้วแล้วเรามีจรรยาบรรณไหมจรรยาบรรณในการเมาอะ
เอาเอาตรงๆนะจริงๆก็เป็นคนที่ฟังอย่างเดียวแต่ใจมันการเมาส์คือก็ถ้าเขาบอกไม่ให้บอกใครอ่ะ
เออ อืม เออ
ก็ไม่บอก
เออใช่อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน่นะคือจริงๆคือการเมาส์มันมีหลายแบบทฤษฎีเนาะมีตั้งแต่หลาย
ใช
role เนาะว่าเราจะเป็น role ไหนเราเป็นผู้เมาส์เป็นผู้ฟัง
เออใช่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 
หรือว่าเราจะเป็นผู้กุมความลับเนาะอันนี้ก็มีจรรยาบรรณอย่างหนึ่งคือสมมติถ้าเราไปคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะหรือว่าใครที่
ใช่
trust เรามากๆเนาะเราก็บอกว่าเฮ้ยแบบอย่าเพิ่งบอกใครเรื่องนี้เนาะจริงๆปกติก็จะไม่บอกใครเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าอ่ะมันจะมีกรณีหนึ่ง
เออ เออ
กรณีที่ยกเว้นว่าคนที่เมาอ่ะ อยากให้สานต่อเว้ยคือหมายถึงว่าถ้าวันนี้คนที่เมาอยากให้กระจายข่าวอ่ะ
เออ อืม
เราก็ต้องปล่อยกระจายข่าว <laughs> ไปเจอไม่มันจะเป็นการสมมติว่า
แล้วเขาจะบอกออกมาเลยเหรอ
ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นสมมติว่า
เออ
เป็นหัวหน้าหรืออะไรเงี้ยแบบว่าทำเรื่องที่แบบเฮ้ยแบบร้ายแรงอ่ะ
เออ เออเออ
เราก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันในการสานต่อเพื่อจะให้
เออ
เกิดผลหรือเปล่าเพราะเกิดผลเพราะว่าบางทีอะสมมติว่าเฮ้ยบางทีแบบ
อ๋อ
เราเราก็เจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนว่าถ้าแบบว่าเราไปบอกคนอื่นแบบมันจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมมือร่วมใจในการ
เออ เออ
report
เออแค่นี้บอก
ถ้าเราไม่เอาจริงๆอันนี้บางที
เรามันให้รับรู้แลกเปลี่ยนความรู้ที่สำคัญเนอะไม่จำเป็นต้อง
ถูก ไม่มันมีกรณีที่แบบว่าสมมติว่าหัวหน้าคนนี้มันแย่มากอะแล้วแบบว่าไม่มีใครแบบกล้า
อืม
report เลยอะเป็นเพราะว่าเราไม่คุยกันไง
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราก็โดนเหมือนกัน
อืม อืม
จริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียนะหมายถึงว่า
เออของการเมาใช่ไหม
บางทีเออเราเราคิดว่าแบบเออเราโดนอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราแบบว่าระบายออกมามันจะแบบ
เออ เออ
ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้า report คือ report ร่วมกัน report ไปเลย
แล้วแล้วปกติเวลาที่จะเราจะเมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกไหมหมายถึงว่าเรามีแบบ
วัน
personality หรือว่ากลุ่มคนที่เราคิดว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราเราโอเคที่เราจะเมาส์คนนี้ไหมหรือว่าเราเป็นแบบเราสามารถเมาส์กับได้ทุกคน
ไม่นะไม่น่าเพราะว่าจริงๆเราก็ต้องสนิทนะเออใช่ไหมเออ
เอออันนี้เป็นเหมือนกันนะ คือคือจริงๆอะปกติสมมติถ้าเมาเนี่ยใช่ไหมเราจะไม่ได้เมาในแง่ของการแบบ อันนี้พูดทั่วไปเนอะเราไม่ได้จะไปแบบโจมตีหรือให้ร้ายเนอะแต่เราจะเมาส์ส่วนมากจะเลือกคนที่เขามีความ mature ระดับหนึ่งเนอะที่เขาจะรู้ว่าโอเคการเมาเนี่ยมันคือการพูดผ่าน
อืมใช่
attitude แล้วก็ perception ของเราเนอะซึ่ง
แต่พูดถึงคน mature นี่เมาไหม
เออเมา
ไม่คนที่แบบคนที่แบบโอ้โหแบบ
ไม่แต่แต่ถ้าเมา
emotional intelligence เลยอะ
เออแต่ว่าเขาเมาแต่ว่าเขาเมาโดยที่เหมือนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงว่าเฮ้ยข้อดีข้อเสียมันคืออะไรมันคือการแบบแลกเปลี่ยนอะมันได้หลายอย่างนะข้อดีข้อเสียของการเมาอะมันเป็นแลกเปลี่ยนความรู้แต่ว่าเราอาจจะมั่นใจระดับหนึ่งว่าเฮ้ยคนที่เราคุยด้วยอะเขาแบบเขา
อืม
mature เขาจะไม่จัดหรือว่าเขาจะไม่เอาสิ่งเนี้ยไปทำร้ายคนอื่น
เออเขา เออ ใช่ใช่หรือเขาจะคิดแบบคิดในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือไม่เอาไป manipulate ในการทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นเพียงแค่การรับฟังเนาะการ
ใช่ใช่
communication เข้าสังคมอะไร
แต่พูดถึงอ่ะการเมาส์อ่ะ
อืม อืม
เอาตรงๆนะเมาส์ในแง่ การเมาส์อ่ะมันก็ต้องมี negative เข้ามาไหม
เออ
มันต้องเป็นความ negative ไหมจริงๆเราสามารถเมาส์ positive ได้ไหม
มันมีทั้งสองอันไอสมมติฉันยกตัวอย่างเลย negative อะก็มันก็ต้องมีอะเรื่องแบบเฮ้ยเขาเขาตีกันเพราะอะไรอะเออแบบ
เออ เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจว่ามีเรื่องเป็นยังไงวะ
เออหรือแบบหัวหน้าอะไรหัวหน้าจะมาดูคลิปฉันไหม
เออเออใช่ใช่เออไม่เป็นไรนะ
ฉันกลัวนะเออไม่มันมันไม่ไม่เชิงมันอาจจะไม่ใช่
เออชิบหายละ
negative มันจะถ้าเป็นฉันอะสมมติถ้าฉันจะพูดถึงอะมันต้องเป็นสิ่งที่ฉันสามารถพูดต่อหน้าได้เนาะเออเราไม่ได้จะเอาเขามาโจมตีลับหลังหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
เออเข้าใจเข้าใจ เออเออเออนึกออก
เออมันก็มีอะทั้ง negative positive มันเรื่องปกติปะ
เอาแล้วสมมติเราเมา positive เราต้องเมายังไงให้ positive หมายถึงว่าหมายคืออยากรู้จริง
อ่ะฉันยกตัวอย่าง positive ก็คือเรื่องของคนที่ออกนอกออฟฟิศไปแล้วอะคนนี้ออกไปแล้วได้ดีมากแก
อ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจแบบเอออยากไปบ้างอะไรอย่างงี้เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออว่ะเออว่ะเออว่ะ
แบบ เข้าใจปะ เออ เออมันก็แบบ
เออ
เนี่ยอ่ะมาถึงเลยสมมติเราพูดอย่างเงี้ยทำไมเราต้องเมาส์อ่ะ
เออ
เออคือ มันจำเป็นไหมการเมาส์อ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงอ่ะสำหรับฉันเนี่ยเพิ่งพูดถึงไปหนึ่งก็คือมันเหมือนเป็นการแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะเป็นการเรียนรู้อ่ะเป็นการทำความรู้จักคุยมันคือการเขาเรียกอะไรอ่ะการสื่อสาร
อืม อืม
ระหว่างคนอะไรอย่างนี้เนาะก็ทำให้เราสามารถแบบ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของกันและกัน
เป็นการระบายความเครียดด้วยเออแล้วก็
เออ เออ
จริงๆคิดว่านะนี่นี่คิดในใจเลยว่าสมมติว่าเวลาเราเมาอะบางทีสิ่งที่เราคุยกันหรือเราเมาออกมามันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของคนด้วยว่าแบบ
อืม เออ
เฮ้ยจริงๆแล้วคนเนี้ยเรามี
อืม
mindset ยังไงหรือว่ามองโลกยังไงหรือว่ามองคนยังไงมันมันแสดงให้เห็นถึงแบบว่า
อืม อืม
vision ของคนนั้นด้วยว่าแบบเฮ้ยคนนี้จริงๆแล้วว่าเป็นคนยังไงพูดเขามองคนทำที่ทำพฤติกรรมแบบเนี้ยแต่เขามองเป็นแบบนี้หรือเขามองแบบนี้คือมัน
อืม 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 อืม
คือมันแบบว่าสามารถบ่งบอกแบบว่าคนได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าแบบว่าเอ้ย
อืม
เราแล้วเราจะรู้ได้ว่าเอ้ยเราควรเมากับใคร
อืมจริงจริงๆพอพูดถึงมันมีทฤษฎีอยู่ค่ะเราต้องมีวิชาการนิดนึงเออ
จริงอันนี้เป็นคน เออใช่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 
คือการเมาส์เขาบอกว่าหนึ่งเลยนะมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยเราเอาเรื่องของคนอื่นมาพูดอะไรอย่างงี้เนาะมันก็คือการพูดคุยมันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นเนาะมันก็เหมือนว่าเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ที่จอยบอกว่าเฮ้ยเรารู้ทัศนคติของกันและกันแล้วก็ดูว่าเราแบบเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างงี้เนาะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยเนาะข้อที่สองเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็อันที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ที่พูดไป
เออ release stress
stress เออ มันคือเหมือนแบบอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าพอเราเมาส์อะเราก็อยากจะเมาส์กับคนที่เราเชื่อใจได้เนาะ
เออเออ ใช่ใช่
คือเพื่อที่รู้ว่าเวลาเราเมาส์เราไม่ได้แบบเฮ้ยจะไปทำร้ายหรือให้เขาเอาไปพูดต่อหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นการเหมือนหนึ่งคือ
เออถูกถูกถูกใช่
release stress เนาะกับคนที่แบบเฮ้ยรู้ใจกันน่ะเราก็เมาส์ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเธอคิดว่าไงเราอยากรู้อะความคิดเห็นของคนอื่นอะไรอย่างงี้เนาะแบบเครียดเครียดมาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะคุยกับใครสักคนอย่างเงี้ยเนาะ
เออจริงๆเออเป็นคนสนิทเออ เออถูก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  yes ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะการเมาส์บางทีพนักงานออฟฟิศมันเครียดอะเนาะมันก็ต้องแบบคือพอเมาส์ปุ๊บบางทีมันเอาจริงมันเหมือนเป็นการระบายนะให้เราแบบเหมือนบางทีเราระบายอะไรบางอย่างที่เราไปเจอมาในห้องประชุมหรือเราแบบ
อืม เออ เออ เออ
แม่งแบบไปคุย เอช อาร์ มาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปเจอใครพูดแบบนี้มาคือมันเหมือนการระบายแล้วจริงๆแล้วธรรมชาติของมนุษย์คือถ้าระบายแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นอยู่แล้ว
เออ อืม
มันมันมัน
จริง
คือมันก็มีข้อดีของมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราพูดถึงข้อเสีย ถ้าพูดข้อเสียเนี่ย
ข้อเสีย คือนี่บอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดที่พูดมาไม่ได้ไปจะแนะนำหรือไป
ก็เยอะอยู่
recommend ว่าให้เธอไป
เออใช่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 
เมาส์มอยนินทานะแต่เรามาพูดในแง่ของความเป็นกลางเนอะเพราะเราเป็นพนักงานออฟฟิศทั้งคู่เนอะแล้วเราก็แบบมีเรื่องมาคุยกันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเอ่ออ่ะข้อเสีย
อืม ใช่ใช่ใช่ ถูกใช เอาจริงข้อเสียเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสร้าง
อืม
environment ที่ toxic ให้กับคนที่เอาเอาตรงๆเออใช่เพราะว่าบางทีอ่ะการที่แบบว่าเมาในเรื่องลบอะ
อืม อันเนี้ยต้องระวัง จริง
negative มันกลายเป็นว่าเราพ่น
อืม
negative energy ใส่กัน
ใส่เออ
มันเป็นรังสี energy อยู่นะในการที่แบบเอ้ยแบบคนนี้แบบเหมือนกันแบบบางคนแบบเมาแบบมีอคติอย่างเงี้ยมันเป็นการให้เรารู้สึกมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
demotivation
อืม
ในการทำงานนะจริงๆบางทีใช่
จริงอันนี้เห็นด้วยนะบางทีเราไม่รู้ตัวนะเวลาที่เราฟังเรื่องที่มัน negative มากๆที่มันฝังอยู่ในใจเราอะ
ใช่ ใช่ใช่
ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะแบบ อี คิว ค่อนข้างดีแบบค่อนข้าง mature แต่เวลาเราฟังเรื่องพวกนี้มากๆอะเนอะ
อืมจริงเราไม่รู้ตัวหรอก
บางทีมันแบบ เออเราไม่รู้ตัวนะว่าแบบจริงๆแล้วอะมัน
มันยมมันยม
เออ
มันยมมันออม
เราฟังเรื่องนี้ว่ามันเออมันโยมมันง่อมมันอาจจะเครียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นคิดว่าอันนี้ก็ต้องเราต้องเลือกเนาะคือโนปกติเลือกปะเลือกที่จะฟัง
เออใช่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  ใช่ ใช่เลือก เลือกเลือก
เออ
ก็เลือกนะแต่
อ่ะแล้วเรามีวิธียังไงถ้าสมมติว่าเราเจอแบบมาละ
มาใช่ใช่เคยมีมีมีมันจะมีบางคนที่แบบมาแล้วแบบมาว่าแบบแม่งมาแล้วเออเรื่องอคติอะเรื่องอคติจะเริ่มแล้ว
มาละ เออ มา toxic toxic เมามาละเออยังไง
ก็จะแบบเราก็จะแบบไม่เราก็จะฟังอย่างเดียวทำตัวทำตัวเป็นกำแพงอะเนาะทำตัวแบบอ๋อ
เนาะเออ เออ
แต่จริงๆอะบางทีอะ
เราไม่ร่วมวงเราไม่ร่วมวง
เออเราไม่ร่วมวงคือเราจะแบบอ่าแต่บางทีสมมติว่ามันเริ่มแบบ toxic หนักขึ้นอะอันเนี้ยอันในส่วนตัวนะก็คือคือจะเริ่มจะเริ่มถามว่า
เออ เออ เออ
ก็จะเริ่มอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าเออมันก็ไม่แปลกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีข้อโต้แย้งที่แบบเราอาจจะเข้าข้างคนที่เขาอคตินิดนึงอันนี้คือเป็นคนเป็นคนแบบนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าถ้าเป็นเรื่องแบบอคติทั่วไปบอกว่าเออคนนู้นทำงานไม่ดีนี่ก็ก็แบบทำตัวเป็นกำแพงก็แบบแบบพยักหน้าอย่างเดียวอ๋อเหรอไอเดียไอ้โนเลโนเลแบบอ๋ออ๋อเหรอเหรอเอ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 อเหรอเอออย่างเงี้ยประมาณนี้แค่นี้พออย่าไปคือที่จริงอ่ะพูดง่ายทำยากนะการที่ทำตัวเป็นกำแพงอ่ะบางคนก็พยายามนี่ก็คือพยายาม
เออ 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 อืม acknowledge acknowledge อืม อืมอืม อืมอืม
พยายามอยู่นะทำตัวเป็นกำแพงแต่บางทีอ่ะมันยากถ้าสมมติว่าเจอคนที่แบบ
อืมอืม
negative มากจริงๆอ่ะ
อืม
บางทีเราก็จะแบบซึมซับมันเราเป็นฟองน้ำเราไม่รู้ตัวจริง
อืม ใช่ แต่เนี้ยก็ใช้นะสมมติว่าถ้าเรารู้ว่าแบบแต่อันเนี้ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเรื่องนี้อาจจะ toxic สำหรับอีกคน่นึงแต่ว่าไม่
ใช
toxic สำหรับคนนึงอันนี้พูดถึงต้องแบบประเมินตัวเองนะสมมติว่าที่เราเจอรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มัน
ใช่
toxic สำหรับเราอะ
ใช่
เราจะอันเนี้ยถ้าเป็นเราจะปฏิเสธเลยอาจจะหาข้ออ้างเออเพราะอันนี้แบบ
อ๋อ
ignorant ได้
อ่านึกออกนึกออก
เออเราอาจจะมีข้ออ้างแบบเฮ้ยฉันเป็น introvert อะฉันขอไม่ไป อะไรเนี่ยคือเฮ้ยถ้าไม่คนฟังมันรู้หมดแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจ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  เออจริงจริง
เออคือคืออันเนี้ยหนึ่งก็คือ acknowledge เนาะเออแต่นี่ก็ใช้ว่าสมมติถ้ามัน
เออ
toxic จริงอะอาจจะแบบปฏิเสธไม่เข้าร่วมวงเลยตั้งแต่แรกเนาะหรือว่าถ้าก็ต้องเข้าร่วมวงอะก็คงจะเหมือนจอยอะ
เออได้ ก็คือใช่ก็เออ
คือแบบนั่งเฉยๆอะแล้วก็คือเหมือนแบบพอสิ่งนั้น
เออ
toxic แล้วเราไม่ตอบโต้อะเดี๋ยวมันจะหายไปในระยะเวลารวดเร็วเนาะเออมันจะไม่ต่อเนื่อง
อืมถูก เออ ไม่ก็ถ้าเราแชร์แชร์ trick ว่าแบบเอออยากจะออกจากวงนั้นยังไง
เออ
ง่ายๆเลยก็คือไปฉี่ ก็คือง่ายๆเลยก็คือ
เราพูดได้ไหมคำเนี้ย
เอ้ยเราบอกว่าเราพูดได้เราพูดได้คือแบบว่าไปเข้าห้องน้ำแบบเออไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะหรือว่าเฮ้ยใครโทรมาวะ
เราพูด ออกอากาศได้ไหม เออเอาหนาว เออ
เออหรือว่าแบบเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ตัดตัดบทตัดบท
คุยแล้วก็ไม่แล้วเราต้องก่อนที่เราจะเดินออกจากวงเราต้องพูดเฮ้ยคุยกันไปเลย
เออ
เอออย่างเงี้ยเออคุยไปเลยนะไม่ต้องรอนี่แล้วก็
เออ แล้วก็เดินไปชมนกชมไม้
เออแล้วก็เดินไปเดินไปซื้ออะไรก็ได้
พอกลับมาเอ้าจบแล้วเหรอเออ
เออแบบว่าเออว่าไงบ้างเออเป็นไงบ้างแบบกลับมาคือวงสลายแล้วอะโอเค
เออ เออ เออเออ
เราก็แบบค่อยค่อยกลับมานั่งที่เดิม
เออเออก็จริงอะวิธีนี้ก็พอจะช่วยได้เนาะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมข้อเสียอ่ะทาง toxic เออ
ข้อเสียจริงๆอ่ะ เอาตรงแค่ส่วนตัวนะสำหรับคนที่เป็น
ยังคิดอยู่
introvert อ่ะ
อืม
อันนี้คือจริงเป็น introvert แบบค่อนข้างมากเลย
อืมเราสองคนเป็น
จริงๆใช่ซึ่งจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเมาท์มอยอยู่แล้วข้อเสียก็คือจริงมันเป็นการใช้ใช้
introvert เหมือนกันนะ อืม
energy ศูนย์เปล่า
energy อืม
มันเป็นการใช้ energy ศูนย์เปล่าแทนที่จะเราเอาจะไปลงกับการทำงานหรือว่าอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันกลายว่าเราต้องใช้
อืม
energy ในการที่มาเมาท์มอยอะไรเงี้ยจริงๆพูดถึงถ้ามาถามว่ามัน
อืม
drain ไหมในการเมามันก็มันก็ มันก็ขั้น drain สำหรับคนที่
อืม
ไม่ได้อยากทำงานเอาสังคมอ่ะมันก็จะเป็นออกแนวแบบอยากทำงานแล้วกลับบ้านไปแต่การที่ต้องมาเมาท์มอยอาจจะเป็น
อืม
สังคมที่ไม่ชอบเพราะจริงๆมีคนรอบตัว
อืม
เคยเจอสังคมที่เป็นอย่างนั้นแหละที่แบบเมามอยก็
อืม
ลาออกไปทำที่อื่นก็มีนะอยากทำงานเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยข้อเสีย
อืม อืม
ก็ก็อาจจะเป็นตรงนี้ที่แบบมันอาจจะเป็นการรู้สึก
อืม
overwhelm ในการที่แบบ เอ๊ะเมาเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่
อืมใช่ใช่ จริงก็มีเรื่อง toxic เนอะ energy อันนี้เห็นด้วยเนาะเพ่ราะว่ามันก็เป็นการใช้
อืมใช
energy แบบ เออเราก็ต้อง weight ดีๆว่าเรามี
ใช่ใช่
energy เหลือมากแค่ไหนเนาะในการทำเนาะ
ถูกถูกใช่ใช่
อันนี้คิดได้อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ข้อเสียคือ consequence เนาะของการเมาเพราะบางทีอะถ้าเราพูดแล้วแบบเราเราไม่ได้แบบระวังอะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพูดมันอาจจะไปทำร้ายคนอื่นก็ได้อย่างเช่นเรื่องนี้มันมันต้องยังไม่พูดอะคือสมมติถ้าเราเอาเรื่องของเขามาพูดใช่ไหมแล้ว
อืม ใช่
ปรากฏว่าเรื่องเนี้ยมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ มันเกิดผลเสียได้เนอะเออ
จริงๆจริงๆมันก็คือการแบบคิดก่อนพูดอะ
อืม
จริงๆอะคือเราต้องกรองอะ
เมาแบบมีสติ
เออเมาแบบมีสตินิดนึง
เลือกเลือกคนเมาให้ดีเนาะแล้วก็เมาแบบมีสติ
เออแล้วก็แบบเมาแบบ เอ้ยมีสตินิดนึงใช่ใช่ใช่ไม่งั้นถ้าเราแบบว่าเตลิดไปอะมันจะเป็นผลเสียต่อเราเนี่ยแหละ
เออ เออ เออ
เพราะว่าอาจจะแบบว่าหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่เคยมีประสบการณ์ที่แบบเออพอเตลิดไปอะแล้วบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลยว่ะ
ต่อเราด้วย อืม อืมอืม
หรืออย่างเงี้ยเราไม่น่าแบบม่วนจอยอะ
อืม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 
คือเราไม่น่าทำแบบนั้นไปเลยว่ะมันรู้สึกว่าแบบ เรามารู้สึกแย่ทีหลังอะกลายเป็นว่าเราอะรู้สึกแย่รู้สึกผิดที่แบบว่าพูดแบบนั้นออกไปอะไรเงี้ย
อืม อืมโอเค
อันนั้นเราทุกคนต้องมีสตินะคะ
จริง เออวันนี้ก็ พอจะ
ใช่
มีสาระอยู่ไหม
เฮ้ยมีสาระอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเราพูดค่อนข้างมีสาระนะเออ
เออพูดไปเรื่อย
ว่าไม่ได้นะเออ
เออจริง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 
เราก็ได้แบบวิข้อดีข้อเสียเนอะเราก็ได้วิธีในการที่จะแบบเลือกเมาส์ยังไงให้แบบได้ข้อดีก็คือ release stress เป็นการแบบ
ใช่ ใช่
make friend relationship เนอะ
ถูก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 
แต่ว่าถ้า
การอยู่เป็นอ่ะจริงการเมาท์มอยบางทีบางทีมันยากเข้าใจว่าเออจริงอยากจะฝากไปคิดว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเข้าใจเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเคยเป็นคนที่
เออ อืม
พอไปทำงานเราไม่อยากเข้าสังคมเพราะรู้สึกว่า
อืม
คือแบบไม่ชอบอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องมาอะไรเงี้ยแต่พอทำงานไปเรื่อยอ่ะ
อืม
บางทีเราก็ต้องเรียนรู้ให้แบบว่าอยู่ให้เป็นอ่ะ
อืม
คือนึกออกปะคือคือเข้าใจว่าแบบ นี่ก็เป็นคนดื้อนะคือแบบว่าไม่ไม่พยายามแบบไม่พูดไม่พูดกับใครเลยเพราะอยากทำงานแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่บางทีมันก็ยากในการที่เราสมมติยิ่งเราทำงานต้องทำงานร่วมกันอะ
อืม
บางทีมันก็ค่อนข้างจะยากเพราะเราต้อง communicate ไง
อืม
communicate สำคัญเราด้วยความที่
เออใช่เข้าใจแล้วคนอื่นเขาไม่เหมือนเราอ่ะเขาอาจจะเอาอาจจะต้องการแบบการเออ
ใช่คนอื่นเขาไม่เหมือนเรา นิดนึงใช่มันมันคนเราแม่งโตมาต่างกันจริงๆก็คือแบบเราเราต้องแบบอยู่ให้เป็นต้องเรียนรู้อ่ะใช
มัน ใช่ใช่ เข้าใจ เออ
่
ก็ปรับตัวไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ อี พี แรกของเรา
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแล้วได้ดูคลิปนี้นะคะเราคิดว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่คุณคิดว่าแบบ
อืม
เฮ้ยการเมาส์มันช่วยเหลือคุณยังไงบ้างหรือว่าข้อเสียเนาะที่อยากจะแชร์แบ่งปันเนาะหรือว่ามีข้อแนะนำเนาะเกี่ยวกับการที่เราจะมาเมาส์มอยเนาะที่ในการทำงานของเราเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ใช่ หรือว่า topic ใหม่ๆก็ได้นะเผื่อเราจะ
เอ อ topic อะไรที่อยากจะ
เผื่อเราคิดไม่ออกฮะ
เออจุยซี่ในในการทำงานอ่ะมันเป็นการแบบระบายความเครียด่อ่ะ
ใช่ ถูกถูกถูกใช ใช่ใช่
เออโอเค
ใช่ครับโอเคครับ
ก็มาฝากคอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้ก็สองสาวก็ขออนุญาต bye bye ก่อนนะคะ Happy Weekend นะคะทุกคน สวัสดีนะคะอย่าลืมติดตามช่อง บริษัทใหม่ใกล้ฉันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องนะคะ